สวัสดีครับ ผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อโรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังทำไมต้องห้ามทานอาหารทะเลนะครับ หลายท่านที่มีปัญหาเรื่องของโรคริดสีดวงทวารอยู่นะครับ แล้วก็ท้องผูกเรื้อรังอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ มันมีแนวทางที่สามารถรักษาให้หายได้นะครับ โดยที่โรคริดสีดวงทวารเราก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดนะครับ ใครที่ มาฟังไลฟ์นี้เป็น ใน ไลฟ์แรกนะครับ ผมเองก็อยากให้ท่านตั้งใจฟังนะครับ ที่มาของโรคเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตัวอาหารตัวอาหารทะเลนะครับ มันไปเกี่ยวข้องกับโรคตรงไหนนะครับนะฮะซึ่ง โรคริดสีดวงทวารนะครับ เรื่องท้องผูกเรื้อรังเนี่ยเป็นปัญหาของ หลายท่านมาอย่างยาวนานนะครับ ที่ทราบกันมาที่ผมรักษาคนไข้อยู่นะครับ แต่ก็อย่าท้อแท้สิ้นหวังนะครับ มันเหมือนเป็นโรคเส้นผมบางภูเขาเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ความลับแค่นั้นเองนะครับ ผมก็ขอเกริ่นให้ทุกท่านทราบนะครับ นิดนึงนะครับว่าโรคมาเป็นมาได้อย่างไรนะครับ ท่านใดที่ อยากจะรู้ละเอียดโดยลึกนะครับ ก็คือไปดูที่ อี พี ที่หนึ่งหกแปดนะครับ อี พี หนึ่งหนึ่งหกแปด ทำสี่ข้อนี้โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังหายไวแน่นอนนะครับ แล้วก็ อี พี สองเจ็ดเก้า นะ สองเจ็ดเก้า โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังไม่อยากผ่าตัดต้องทำอย่างไรนะครับ ในสอง อี พี นี้ ผมก็จะ พูดอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของโรคริดสีดวงทวารเลยนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วการที่ Mor-A บอกว่าไม่อยากผ่าตัดนะไม่ต้องไปผ่าตัดรักษาแบบนี้มันหายได้เพราะอะไรนะครับ มันเป็นกลไกชีวเคมีในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างใน อี พี ที่หนึ่งหกแปดนะครับ ตอน part หลังผมก็จะพูดถึงเรื่องของอาหารแสลงอย่างละเอียดเลยนะครับนะฮะผมก็ขอเกริ่นคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่าตัวโรคริดสีดวงทวารหรือท้องผูกเรื้อรังนั้นนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ เกิดจากภาวะร่างกายของเรามีไขมันในเลือดสูง แล้วก็เลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกัน เมื่อไหร่ที่เราไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกัน มันจะทำให้ส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานะครับ ปกติภูมิในร่างกายของเรานั้นกำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเรา แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีไขมันสูงเลือดจางภูมิ มันจะภูมิในร่างกายของเราจะกลับมาทำลาย นะครับอวัยวะกล้ามกล้ามเนื้อข้อต่อนะครับ รวมถึงผิวหนัง และก็อวัยวะภายในของเรานะครับ ที่เรียกว่าภาวะร่างกายเสียสมดุลหรือร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์พุ่มพวงนะครับ ซึ่ง ในภาวะนี้มันจะเกิดการอักเสบภายในเรื้อรังตลอดเวลาไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ที่เรา เกิดร่างกายของเราเกิดภาวะการอักเสบมีความร้อนเกิดขึ้น เราเองเราก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะ ดื่มน้ำเยอะก็ทำให้ดูดซับความร้อนก็ฉี่ออก ดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อย แต่ น้ำไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเราท้องผูกเรื้อรังนะครับแล้วก็ในเรื่องของโรค กลุ่มแพ้ภูมิตัวเองรูมาตอยรูมาตอย เอส แอล อี นะครับเราก็จะได้ยินคำว่าทราบว่าตัว rheumatoid node นะครับเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรานั้นมีการสะสมไขมันก้อนเล็กขึ้นมานะครับมันก็จะไขมันของเราก็จะเริ่ม รวมตัวเป็นก้อนก้อนมากเข้าก้อนโตขึ้นโตขึ้นนะครับโดยที่ในโรคของริดสีดวงทวารก็คืออยู่ที่ปลายลำไส้ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับไขมันก็จะพอกไปเรื่อยๆมันก็เป็นก้อนเนื้องอกขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าโรคริดสีดวงทวารนั่นเองนะครับ ปัจจัยเร่งนะครับปัจจัยเร่งที่ทำให้เกิดภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังคืออะไรบ้างก็คืออาหารแสลงนะครับอาหารแสลงก็คือถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่ไม่แต่งงานไม่มีเพศสัมพันธ์นะครับก็คือเกิดจากเราทานเข้าไปเองนะครับแล้วถ้าคุณผู้หญิงนะครับถ้าคุณผู้หญิงที่แต่งงานมีครอบครัวมีเพศสัมพันธ์กันเป็นปกตินะครับอาหารแสลงก็คือคุณผู้หญิงก็ได้รับที่แต่งงานแล้วก็คือได้รับจากตัวเองที่ทานเข้าไปแล้วก็จากสามีที่ทานเข้าไปผ่านหลังจากนั้นก็เอาผลิตไปเอาผลิตไปเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจินะครับเวลาที่ร่วมเพศกันก็ฉีดเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเราคุณผู้หญิงของเราก็ดูดซับ ตัวน้ำเชื้ออสุจิเหล่านั้นก็ดูดซึมเข้าไปในร่างกายก็ได้รับ อาหารแสลงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นที่มานะครับนอกจากตัวอาหารแสลงแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโรคกลุ่มแพ้ภูมิตัวเองนะครับรูมาตอยด์ เอส แอล อี นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าร่างกายของเราได้รับตัวเชื้อก่อโรคที่เข้าไปในร่างกายของเราโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียและไวรัสเชื้อโรคเหล่านั้นนะครับมันพอเข้าไปในร่างกายของเราก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษเหล่านั้นก็จะไปกระตุ้นภูมิของเราให้ทำงานผิดเพี้ยนเดิมทีก็ผิดเพี้ยนอยู่แล้วแล้วก็พอระดับเชื้อตัว ไวรัสแบคทีเรียเข้าไปเป็นเชื้อก่อโรคนะครับมันก็ยิ่งทำให้ตัวภูมิในร่างกายเราทำงานผิดเพี้ยนโรคของเราก็ก็กำเริบกำเริบมากขึ้นได้เกิดการอักเสบภายในเรื้อรังเรื้อรังขึ้นมาท้องเราก็ยิ่งผูกนะครับตัวก้อนในสีดวงทวารเราก็ยิ่งอักเสบยิ่งโตขึ้นมานะครับจากที่ภาวะไขมันในเลือดเราสูงนะครับ นะฮะยิ่ง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้นะครับก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยที่ฆ่าชีวิตของ ประชากรโลกของเรานะครับรวมถึงประเทศไทยของเราบางท่านก็ติดเชื้อไวรัสโดยตรงหรือบางท่านก็ได้รับ ไวรัสทางการแพทย์สามครั้งสี่ครั้งนะครับแล้วก็ร่างกายก็รู้สึกว่ารวนมาหมดเลยตั้งแต่นั้นบัดนั้นมาถามว่าเป็นจริงไหมคุณหมอเป็นจริงนะครับนะเป็นจริงนะครับอันนี้คือ ที่มาคร่าวๆของสาเหตุการเกิดโรคท้องผูกเรื้อรังจนรวมไปถึงตัวโรคริดสีดวงทวารนะครับนะฮะ ก่อนที่เราจะพูดถึงนะครับเรื่องของอาหารทะเลอาหารทะเลนะครับมันเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับของอาหารทะเลทั้งหมดเลยนะครับอาหารทะเลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มาจากทะเลทั้งหมดนั้นเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราเพราะยิ่งเร่งการอักเสบก็เกิดความร้อนขึ้นนะครับน้ำก็จะต้องดื่มเข้าไปเยอะดื่มน้ำเยอะก็ดูดซับความร้อนก็ฉี่บ่อยน้ำก็ไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่แล้วไม่เพียงพอหรือแล้วก็ทำให้ตัวก้อนริดสีดวงทวารของเรานั้นโตยิ่งโตยิ่งอักเสบยิ่งปวดหน่วงไม่หายสักทีหนึ่งนะครับอาหารทะเลก็เป็นจัดเป็น อาหารแสลงหรือเป็นอาหารที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับ นะฮะหลายท่านก็บอกว่าอาหารทะเลนั้นดีมีประโยชน์นะครับผมเองก็ไม่เถียงนะครับไม่เถียงแต่ว่าพอเราเองป่วยมีการภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังแล้วนะครับในทางคลินิกที่ผมรักษามานะครับก็พบว่าอาหารทะเลแม้แต่คำเดียวนะครับมันไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะฮะอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ควรจะงดเด็ดขาดถามว่าอาหารแสลงเป็นกฎที่ Mor-A แพทย์แผนไทยหรือครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยเป็นคนกำหนดขึ้นไหมไม่นะครับไม่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าตัวอาหารแสลงเองนะเป็นกฎธรรมชาติที่เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับเราจะทราบหรือไม่ทราบก็ตามแต่เราทานเข้าไปปุ๊บมันมีผลต่อร่างกายของเรานะครับถ้าท่านใดนะเป็นมีโอกาสได้เป็นที่อยู่กับการรักษาหน้างานคนไข้จริงได้คนไข้สามารถติดต่อหมอได้ตลอดเล่าอะไรให้ฟังนะครับเราจะยิ่งทราบนะครับว่า มันมีผลมากจริงๆเลยครับที่เราต้องมาพูดกันในไลฟ์นี้นะฮะอาหารแสลงก็คือสิ่งที่ทานไม่ได้นะครับหลายท่านก็บอกว่าแล้วจะให้ทานอะไรเหรอคุณหมอนะอาหารทะเลเป็นสิ่งที่หนูชอบแล้วก็ทานประจำอยู่ตลอดอมาตลอดเลยนะครับ แล้วจะให้ทานอะไรเหรอคุณหมอนะครับคุณหมอบอกมาสินะให้ทานอะไรบ้างครับ สิ่งที่ทุกท่านทานได้ก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชิ้นหลอดสีขาวหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชิ้นหลอดสีขาวนะครับหมูก็เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงอย่าเอาหมูติดมันอย่าหมูสามชั้นนะครับเพราะว่าไขมันเราล้นอยู่แล้วนะครับพยายามเลี่ยงมันนะครับส่วนเต้าหู้ก็คือใช้เต้าหู้ถั่วเหลืองชิ้นหลอดสีขาวนะครับแบบก้อนสี่เหลี่ยมสีขาวสีเหลืองแบบนั้นเราไม่เอาอย่าไปทานนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าไม่สะอาดนะอันนั้นคนละประเด็นกันนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับสูตรโบราณนี้จะตกกอนตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูนะครับเป็นสิ่งที่อร่อยไม่อร่อยสะอาดไม่สะอาดนะครับไม่ได้ พูดประเด็นในตรงนั้นแต่ว่าน้ำส้มสายชูเองจัดเป็นของหมักดองอย่างหนึ่งนะครับที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราอักเสบเราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับนะฮะโปรตีนที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับให้ทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักแล้วคุณหมอผักก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับผักกาดขาว คะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับผัก กวางตุ้งก็เป็นกวางตุ้งต้นโตนะครับแล้วก็คะน้าก็เป็นคะน้าต้นโตนะครับ ผักนะที่ทานได้ก็มีแค่นี้นะครับให้ทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรุงด้วยอะไรล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับน้ำปลาก็เป็นมาจากทะเลนะครับแต่ว่าพอมาเป็นขวดน้ำปลาแล้วนะครับทานได้นะครับทานได้นะครับเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลือง นะฮะแล้วก็เกลือก็เป็นเกลือแกงสีขาวนะครับอย่าเอาสีดำสีชมพูนะครับบอกละเอียดขนาดนี้นะครับเอาสีเกลือก็เป็นสีขาวนะครับไม่เอาสีดำสีชมพูนะครับ แล้วก็ผลไม้ล่ะคุณหมอผลไม้คือทานแอปเปิลกับฝรั่งทานพอล้างปากพอนะครับนะกับข้าวนะครับกับข้าวเราทานให้อิ่มหิวกินอิ่มหยุดไม่อดแต่ว่าข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องอย่างที่ผมพูดไปในเรื่องของแป้งน้ำตาลนะครับที่ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับนะฮะเราลดแป้งน้ำตาลเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นดึงเอาไขมันมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับผมพูดแบบละเอียดเลยในไลฟ์นั้นนะฮะนะครับ ตัว แนวทางของ Mor-A ก็คือทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับก็คือโปรตีน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่แสลงผักที่ไม่แสลงก็ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีขาวทอดถั่วเหลืองนะครับแล้วก็กับข้าวก็คือหิวกินหิวกินอิ่มหยุดไม่อดหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้ให้อดนะครับแต่ว่าข้าวสวยขอทานแค่สองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงนะครับส่วน แป้งน้ำตาลอย่างอื่นนะครับที่ผมพูดใน อี พี ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็อย่าไปทานกันนะครับเพราะว่าอะไรเราต้องการให้ร่างกายเราดึงเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานเมื่อไหร่ที่ร่างกายเขาดึงเอาไขมันที่มันสะสมไว้มาใช้เป็นพลังงานในที่สุดนะครับไขมันที่เป็นส่วนประกอบของก้อนนิสลงทวารเราเขาก็จะถูกดึงออกมาใช้เป็นพลังงานก้อนของเราจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับผมอธิบายในชัดเจนก็คือใน อี พี ที่สองเจ็ดเก้านะฮะมันเป็นกลไกชีวเคมีในร่างกายของเรานะครับเรา เอาประโยชน์ตรงนั้นนะครับมาประยุกต์ใช้กับหน้างานจริงๆในการรักษานะครับนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทานได้นะครับอย่ามาบอกว่า Mor-A ไม่ทานอะไรนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เราทานได้นะครับแล้วนะตัวอาหารทะเลล่ะคุณหมอนะครับอาหารทะเลมีอะไรบ้างนะครับที่บอกว่าให้งดนะครับนะฮะ นะครับมันคืออาหารทะเลมันทานไม่ได้เลยนะครับนะก็คือ ตัวปลาทะเลทุกชนิดนะครับปลาทะเลทุกชนิดเลยนะครับก็คือพวกปลาแซลมอนนะครับหลายท่านชอบนะครับกระแสนิยม นะครับเป็นโปรตีนสูงมาจากทะเลน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อันนั้นก็ เข้าใจนะครับทราบนะครับแต่ว่าพอในทางคลินิกนะครับมันไปเร่งการอักเสบแล้วก็ควรจะหยุดนะครับหยุดหยุดงดเลยอย่าไปทานนะครับก็คือปลาแซลมอนปลากระพงปลาเก๋านะครับอันนี้ก็เป็นปลายอดฮิตที่พวกเราทานกันประจำนะครับพวกปลาหมึกปลาทูนะครับปลาหมึกปลาทูปลาอินทรีนะครับไปปลาอินทรียิ่งเราเป็นปลาอินทรีเค็มนะครับแล้วก็เหมือนเออเราแบบหมักแบบนั้นมานะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะสุดยอดเลยกุ้งนะครับพวกกุ้งนะฮะ พวกกุ้งพวกกุ้งนะครับกุ้งเนี้ยนะครับในเป็นน้ำจืดกับน้ำเค็มเหมือนกันนะครับนะครับ ไม่ใช่ว่ากุ้งทะเลอย่างเดียวนะครับกุ้งน้ำจืดก็เหมือนกันนะครับนะฮะ จะ เป็นกุ้งน้ำจืดก็อย่างเช่นพวกกุ้งฝอยกุ้งก้ามกรามนะฮะอันเนี้ยนะครับเราก็หลายท่านก็ชอบอยู่นะครับนะลองสังเกตดูนะครับว่ามันจะอักเสบทานเข้าไปแล้วนะพวกกุ้งนะครับพวกกุ้งกุ้งฝอยนะครับถ้าเป็น กุ้งน้ำเค็มนะครับจนไปถึงตัวกุ้งมังกรนะครับกุ้งน้ำกุ้งน้ำเค็มเราก็มีเยอะแยะนะครับหลายชนิดเลยนะครับถามว่าอร่อยไหมอร่อยหลายหลายท่านก็ ทานเป็นประจำเลยนะครับริดสีดวงของเราจะไม่หายนะครับมันจะอักเสบตลอดนะครับนะฮะกุ้งน้ำจืดน้ำเค็มเหมือนกันนะครับส่วนปูเหรอคุณหมอปูก็เหมือนกันน้ำจืดน้ำเค็มเหมือนกันนะครับออกฤทธิ์เป็น อ่าเป็นอาหารแสลงไปเรื่องการอักเสบในร่างกายของเรานะครับก็คืออ่าปูนะครับปูน้ำจืดทุกชนิดนะครับปูน้ำเค็มทุกชนิดเลยตั้งแต่ปูม้ายัน ปูแบบ ใหญ่ๆตัวใหญ่นะครับพวกหอยแหละคุณหมอนะครับหอยก็เหมือนกันนะครับก็คือหอยน้ำจืดน้ำเค็มเหมือนกันนะครับนะตั้งแต่หอยนาหอยขม หอยเชอรี่อะไรอย่างนี้นะครับที่เราทานกันนะครับแล้วก็ จนทุกหอยนะครับแล้วก็ พวกหอยทะเลตั้งแต่หอยแครงหอยแบบใหญ่ๆเนี่ยฮะนะครับเหมือนกันนะครับเราอย่าไปทานนะครับนะฮะ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากทะเลอย่างอื่นก็อย่างเช่นพวกสาหร่ายทะเลนะครับสาหร่ายทะเลก็ทานไม่ได้นะครับอะไรที่มาจากทะเลนะครับพวกอาหารเสริมที่มาจากทะเลแหละคุณหมอนะครับน้ำก็คือน้ำมันปลาคอลลาเจนแล้วก็อื่นๆอีกนะครับถ้ามีส่วนผสมที่มาจากทะเลนั้นจะแสลงเรื่องการอักเสบนะครับนะอาจจะข้อมูลที่ผมบอกท่านไปมันอาจจะขัดกับความรู้สึกขัดกับงานวิจัยแต่สิ่งที่ผมเอามาฝากทุกท่านก็คืองานวิจัยที่ผมรักษาคนไข้จริงๆ สิบสามถึงสิบสี่ ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เวลาที่ผมรักษาคนไข้นะครับผมเองค่อนข้างจะให้คนไข้นะครับติดต่อหมอได้ตลอดนะครับ ทางโซทางไลน์ทางโซเชียลนะครับพอติดต่อกันได้เสร็จปุ๊บคนไข้มีปัญหาอะไรกันคนไข้ไปทานอะไรมานะครับเราได้ข้อมูลได้การแก้ปัญหาทันท่วงทีนะครับพอคนไข้ทาน ตัว อาหารแสลงเข้าไปพวกอาหารทะเลเข้าไปปุ๊บหนึ่งนะครับอาจจะหลุดหรือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับมันก็อักเสบขึ้นมาให้เราเห็นแล้วก็ปวดคนไข้ก็ติดต่อมานะครับหมอก็มียาล้างพิษสูตรพิเศษที่ให้ทานเข้าไปปุ๊บไปหยุดภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังของเขาก็หยุดลงนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่หลายท่านก็ดื้อเหมือนกันนะครับหลายท่านก็คืออยากทดลองนะอยากทดลองก็ทดลองไปจนยอมนะครับว่าเวลาที่ทานเข้าไปอาหารทะเลหรืออาหารแสลงอะไรก็ตามที่มันทานเข้าไปนะครับครั้งเดียวนะครับมันทิ้งอักเสบไว้หลายวันเลยนะครับทิ้งอักเสบไว้หลายวันเลยมันไม่คุ้มกันนะคนไข้ก็ยอมเหมือนกันว่าเออคุณหมอรู้ได้ยังไงใช่นะครับก็คือ งานวิจัยของผมก็คืองานที่รักษาคนไข้จริงในคลินิกนะครับแล้วก็เอาเก็บมารวบรวมนะครับแล้วก็เอามาฝากทุกท่านนะครับถึงว่าหลายท่านจะได้มารักษากับผมหรือไม่รักษากับผมไม่เป็นไรเอาความรู้ที่ผมให้ไปไปใช้นะครับนะฮะ พวกน้ำมันปลาคอลลาเจนถึงทานไม่ได้นะครับเราจะพูดแต่เรื่องของแง่ดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่มันจะเร่งการอักเสบในร่างกายของเราด้วยนะครับ นะฮะอย่างหลายท่านเลยนะครับที่ชอบทานเมนูเมนูยอดฮิตนะครับก็คือพวกส้มตำนะไม่ว่าจะเป็นส้มตำปูปลาร้านะตำมั่วตำซั่วนะครับ นะฮะพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของนอกจากเส้นมะละกอแล้วนะครับก็จะมีพวกปลาร้าพวกหอยดองปูดองนะครับพวกขนมจีนหน่อไม้บางทีก็ใส่อาหารทะเลเข้าไปพวกปลาหมึกนะครับแล้วก็บางทีผักดองผักเส้นดองนะครับแน่นอนนะครับว่าเมนูเหล่านี้นะครับถ้าใครที่เป็นโรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังอยู่อาการมันจะยิ่งกำเริบมากขึ้นมากขึ้นเลยนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะฮะว่า ตัวอาหารทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูนะครับน้ำจืดน้ำเค็มเหมือนกันเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวเครื่องปรุงนะครับคือคือน้ำปลานะครับที่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับแล้วก็ตัวเกลือนะครับไม่ว่าจะมาจากทะเลนั่นคือทานได้นะครับไม่แสลงนะครับแต่เป็นเกลือแกงสีขาว นะครับนะก็อยากจะเอามาฝากทุกท่านไว้เผื่อว่าท่านใดที่หาวิธีรักษาตัวเองอยู่นะลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่าลองทานกับข้าวที่หมอบอกสินะครับแต่ว่าผมเน้นย้ำนะครับว่ากับข้าวที่ผมพูดไปนะครับในเรื่องของโปรตีนกับผักต่างๆนะครับการปรุงนะคุณการปรุงนะครับก็คือให้ปรุงด้วยด้วยตัวเองนะครับอย่าไปซื้อเขานะครับให้ปรุงด้วยตัวเองอย่าไปซื้อเขานะครับเวลาที่ไปทำงานก็ยอมรับว่าเราต้องห่อข้าวไปทานเองนะครับห่อข้าวไปทานเองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเราลดแป้งน้ำตาลลงลดอาหารแสลงลงนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเราต้องค่อยๆออกกำลังกายการออกกำลังกายก็คือเป็นการกระตุ้นให้ร่างกาย ให้ร่างกายของเราดึงเอาไขมันเอาพลังงานสำรองออกมาใช้เป็นพลังงานนะครับไขมันมันจะได้ลดลงในเลือดของเราจะลดลงไวๆเราทานโปรตีนกับผักในสัดส่วนที่พี่ผมบอกให้มันจะทำให้ความเข้มเลือดของเราค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเราทานแป้งน้ำตาลน้อยนะครับมันจะทำให้ไขมันเราค่อยๆลดลงและออกกำลังกายนะครับร่างกายของเราจะแข็งแรงแข็งแรงขึ้นปัญหาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับไขมันสูงเลือดจางมันจะเปลี่ยนไปไขมันจะเริ่มเริ่มลดลงนะครับความเข้มเลือดของเราจะเริ่มเพิ่มขึ้นสิ่งที่หลายท่านเป็นอยู่นะครับก็คือเรื่องของการนอนไม่หลับนะครับการนอนไม่หลับก็คือเกิดจากภาวะเลือดเราจางนะเมื่อไหร่ที่เราเลือดเราจางฮอร์โมนเมลาโทนินของเราจะเริ่มค่อยๆลดลงลดลงตามนะครับเมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนของเมลาโทนินลดลงตามลงมาเรื่อยๆถึงจุดๆหนึ่งเราจะนอนไม่หลับเป็นนอนไม่หลับแบบเรื้อรังเลยนะครับแต่ว่า พอเราปรับมาทานอาหารแบบนี้นะครับอย่างที่หมอบอกไปนะครับว่า ความเข้มเลือดของเราจะเริ่มเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นฮอร์โมนเมลาโทนินจะเริ่มกลับมาสังเคราะห์เองเราจะเริ่มนอนหลับร่างแข็งแรงแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของโรคริดสีดวงทวารนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ โดยส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอเจอมามันพ่วงกับโรคเช่นโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงนะครับมดลูกโตมดลูกมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่นะครับซิสเต้านมนะครับหรือบางทีเกิดขึ้นมากับพร้อมกับไทรอยด์หรือบางทีเกิดขึ้นมากับเสียงดังในหูบางทีเกิดมาพร้อมกับโรครูมาตอยด์ เอส แอล อี นะครับหรือเป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายก็มีนะครับสิ่งนี้มันตามมาพ่วงกันแม้กระทั่งหอบหืดผมก็เจอเจอว่ามีริดสีดวงก้อนริดสีดวงพ่วงมานะครับหลายท่านเลยนะครับที่ มารักษากับผมพอรักษาไปปุ๊บทุกโรคมันหายพร้อมกันร่างกายเราแข็งแรงริดสีดวงมันก็หายไปด้วยนะครับก็ขอบคุณนะว่า หมอมานะครับหมอก็ดีใจนะครับว่าเราเองนะครับเป็นหมอแผนไทยนะครับแล้วก็หลายท่านอาจจะยังไม่ได้มาเป็นคนไข้ Mor-A หรอกนะครับอาจจะเรื่องของปัจจัยเรื่องของอะไรต่างๆนะฮะบอกไม่ซีเรียสนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือขอให้ท่านเอาความรู้ที่ผมให้ไปง่ายสุดก็คืออะไรบ้างครับก็คือจำเฉพาะที่หมอให้ทานเท่านั้นแล้วก็ปรุงด้วยกับข้าวเองนะครับก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าท่านใดนะครับที่รู้สึกว่ามันทรมานนะครับก็อยากจะให้คุณ Mor-A ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผมก็ยินดีนะครับก็ท่านก็สามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางที่ผมให้ไว้ได้นะครับ Mor-A มีอาวุธสำคัญก็คือยาแผนโบราณยาตำรับแผนโบราณนะครับที่ มีความชำนาญในการใช้นะครับแล้วก็ยาชุดแรกก็เป็นยาชุดปรับสมดุลที่ไปหยุดภาวะการอักเสบภายในร่างกายของเราเมื่อไหร่ที่เราหยุดการอักเสบได้น้ำนะครับมันจะทำให้น้ำ ไม่ไปเฉพาะดูดซับความร้อนก็เฉียวน้ำจากกักเก็บในในตัวเรานะครับแล้วก็ไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ของเรา ก็จะมีน้ำไปหล่อเลี้ยงนะครับอุจจาระของเราก็จะไม่แข็งก็จะขับถ่ายง่าย นะครับท้องผูกต่างๆจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามเลยนะครับนะแล้วก็พอเรางดอาหารแสดงแป้งน้ำตาลนะครับก็มันจะเล็กลงเล็กลงหลายท่านเลยนะครับยี่สิบกว่าวันที่ มารักษากับผมแล้วก็เข้าคอร์สอย่างเคร่งครัดนะครับมีการทานยาแผนโบราณที่ผมจัดให้นะครับ แล้วก็ทำยี่สิบกว่าวันก็เริ่มเห็นผลแล้วผมก็ดีใจนะครับอยู่ที่ว่าวินัยของท่านจะขนาดไหนถ้าวินัยของท่านเต็มร้อยมันก็หายไวแต่ว่าถ้าวินัยของท่านหย่อนๆนะครับมันก็เห็นผลช้าหรือไม่ค่อยเห็นผลนะครับสำคัญนะฮะยาชุดแรกก็เป็นยาชุดปรับสมดุลทานสามสิบห้าวันถึงสี่สิบวันนะครับหลังจากนั้นก็ทานยาชุดฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆร่างกายของเราจะแข็งแรงสิ่งที่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงได้ก็คือเรื่องของผิวพรรณมันจะเริ่มดีมันจะสดใสขึ้นนะครับบางทีหลายท่านมาบอกผมว่าคุณหมอรักษาริดสีดวงทำไมมันฝ้ามันหายไปพร้อมๆกันใช่ครับเพราะว่าฝ้ามันก็เป็นปีกผีเสื้อที่มาจากโรค แพ้ภูมิตัวเองโรคพุ่มพวงนะครับเป็น ผลที่ร่างกายของเราอักเสบและทำลายตรงใบหน้าของเรานะครับนะฮะหลายท่านที่มารักษากับผมนะครับก็บอกว่าผลพลอยได้มันเยอะมากเลยนะครับเพียงแต่ว่า Mor-A นั้นขัดใจมากๆเลยนะครับค่อนข้างจะดุไหมดุนะครับเข้มไหมเข้มนะเพราะว่าเราก็อยากให้รักษาให้ท่านหายไวๆนะครับเป็น แล้วก็ค่อนข้างจะผมเองค่อนข้างจะจริงจังก็คืออยากให้ท่านหายไวๆครับหายไวๆไม่ใช่ว่า เราทำเล่นๆนะฮะรักษาคนไม่ใช่ทำเล่นนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะครับนะท่านไหนที่อยากจะติดอยากจะรักษานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ในทุกช่องทางระยะทางไม่ใช่อุปสรรคในการรักษานะครับสำคัญที่หลักการที่ผมให้แล้วก็ตัวของท่านเองนะครับมันไม่ได้ยากหรอกการรักษานะครับ นะฮะก็ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe นะครับกด ไลค์กดแชร์ผมเองก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยของเราเองนะครับอยู่ในอเมริกาอยู่แคนาดาทวีปยุโรป นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์ออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมถึงพี่น้องของเราทางสปป.ลาวนะครับเอาความรู้ผมไปใช้นะครับนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขออวยพรทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเป็นริดสีดวงก็ขอให้หายไวๆมีทางออกมีกำลังใจที่กลับมาดูแลตัวเองนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ